ได้เวลาแล้วสินะวันนี้ วันนี้ผมจะมาแกะของเล่น เฮ้ย งานที่ผมเก็บมันคืองาน ichiban kuji โฟกัสนี่ ichiban kuji คนไทยเขาเรียกว่างานจับฉลาก เขาจะแบ่งเป็นรางวัลนี่ A B C D E F G อันที่เป็นของเล่นอ่ะ เป็นรางวัลใหญ่ของฉลากเซตนั้นอ่ะนะ ก็เท่ากับว่าบางทีคุณมีตังค์คุณก็ไม่สามารถเป็นเจ้าของได้ เขาก็เลยต้องไปจับฉลากเพื่อที่จะได้ตัวตัวนี้มาแบบหนึ่งเซตมี สี่ร้อย ใบอย่างเงี้ย ก็จะมีของเล่นอยู่ประมาณแบบมีอยู่ไม่กี่ชิ้นเนี่ยอย่างงี้ดีกว่ารวมถึงกันดั้มด้วยนะ เดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยที่ผมเก็บกันดั้มก็จะเป็นงาน ichiban kuji เหมือนกัน นี่แบบนี้เป็นรางวัล B รางวัล A อันนี้เขาเรียกว่า last one last one ก็คือตั๋วใบสุดท้ายของฉลากนั้น สมมติว่าฉลากมี สี่ร้อย ใบ ก็คือใบที่ สี่ร้อย ก็ถึงจะได้ตัวนั้น ได้แน่ๆ เป็นรางวัลของคนเหมา เพราะฉลากมันจะได้ไม่เหลือเวลาของใหญ่ๆมันหมดไปแล้วไง last one ก็เลยจะแพงมากๆทำแทม ขอช่องหน่อยดิ ขอช่องหน่อย เป็น anniversary เวอร์ร้อยของ One Piece ichiban kuji แล้วผมชอบมากเพราะมันเป็นวาโนคุนิธีมญี่ปุ่น อยากได้ครบเซตที่เป็นญี่ปุ่น แล้วมันเป็น ichiban kuji ด้วย มันก็เลยพิเศษมาก มีครบทุกตัวเลย มันเป็นหนึ่งในฉากการ์ตูนจริงอ่ะ เดี๋ยวผมหาหารูป insert ขึ้นมาให้ อันนี้ก็คือครบทุกรางวัลเพราะผมเหมากล่องมาเลย โดนไปหนักเลย ก็เลยจะได้ยามาโตะด้วย ยามาโตะนี่คือแพงมาก ตัวนี้ตัวเดียวเกือบ เจ็ดพัน มันก็จะมีรางวัลอื่นด้วย เป็นพวกจาน พวกแก้ว ผ้าเช็ดมือ นั่นแหละ แต่ช่างมันเถอะ ผมอะอยากจะแกะพวกนี้มาโคตรนานเลย อยากเห็นของข้างในโคตรๆเลย ไล่ไปเลยแล้วกันนะ เฮ้ยได้แกะสักที อ๋อ ลูฟี่อยู่ไหน อยู่นี่ ซันจิ ตรงนี้อยู่ตรงนี้ นามิ โรบิน อูลบ อูลบอุ้ย เท่มาก เท่มาก ตัวกระจอก ชอปเปอร์ ชอปเปอร์ลูกพ่อ โคตรน่ารัก ชอปเปอร์ตัวอ้วน โอ้ย ชอปเปอร์ตัวใหญ่มาก ว้าว ตัวเบิ่มเทิมเลย <laughs> ตัวเบิ่มเทิมเลยลูก ตัวอย่างเบิ่ม ตัวเบิ่มเบิ่ม เบิ่ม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 โอ้ยตายแล้ว โอ้ย นี่ใหญ่กว่าอีก นี่ใหญ่เบิ่มเฮียอยากเห็น อยากเห็นแฟรงกี้โคตรๆ อยากเห็นมานานแล้ว มันจะตัวใหญ่สักแค่ไหนกันเชียว โอ้โห ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่เกิน ใหญ่เกินไปพอ ใช่ไหมว้าย ว้าย ไอ้เชี่ยตกใจหมดเลย ผิดสเกลไปหมด โคตรใหญ่ โคตรใหญ่ โคตรใหญ่ผิดกับเพื่อนสุดๆ ดูคนละเรื่องกันชัดๆไม่ได้มาด้วยกันหรอกพวกนี้บรูคโอ้โหโห เฮียเสียงหลงโอ้โหโหโห เฮียน่ากลัวเหอะ นี่ เอออา อา อา โอ้ดาบมันนุ่มเกินไปปะเนี่ย ดูดิ นุ่ม นุ่ม ไม่ไม่เอาดีกว่าไม่เล่น ข้างไหนถือดาบ ข้างไหนถือฝักอืแน่นอนอยู่แล้ว ยังไงสิ ฟ้าไพร่โอ้โห แล้วดูเทียบสเกลดูดิ บ้าไปแล้วการ์ตูนคนละเรื่องคนละเรื่องชัดๆจินเบ้ วีรบุรุษแห่งท้องทะเล อุ้ยจินเบ้ตัวใหญ่ จินเบ้ก็ตัวใหญ่ตัวโต อู้ เอ้ย อู้สวย เกะกะ ชาวบ้านเขาสุดๆ ตัวก็ใหญ่ โบ โบเท่ตะเปิดปุ้ม เท่เกิน เท่เกินมาดู last one ตัวนี้แพงที่สุดเลยนะ จะบอกให้ ยังไม่เคยเห็นเลยโคตรอยากเห็นเลย อะไรมันจะแพงขนาดนั้น บ้าแล้ว กูก็บ้าจี้ซื้อ แต่ก็อยากได้ เนี่ยเห็นไหม Anniversary One Piece เวอร์ร้อยอยู่อะก็ต้องซื้อ ขาดไปตัวก็บ้าเลย ขาดไปตัวหนึ่งก็ไม่ไหว ใครไหวก็ กูไม่ไหว ถ้ามันต้องขาดก็ ไม่เก็บดีกว่า ใช่ไหม ใช่ คุยคนเดียวอย่า สวยนะ ยังไม่เห็น สวย ยังยังไม่เห็น สวยนะ ยังยังไม่เห็น โอ้สวยยัง สวยอู้สวยจริงอู้สวยจริง สวยเลย สวย อันนี้มันเอาเข้าเข้าไปยังไงในเมื่อมันเป็นไง ถอดได้เหรอ เฮ้ยอีเหี้ยถอดได้จริง <laughs> นี่ถอดได้ เหมาะนี่ถอดได้ โคตรเท่ last one อย่ามาต่อ last one สุดยอดไปเลย ครบแล้ว โอ้โห หันเดโมสื่อเดโม อันนี้อันเด โอ้เจ็บไปทั้งหัวใจ ต่อเลยดีกว่าครับผม อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ห้าเกียร์ห้า last one เป็นเทพนิกะรู้จักไหมดูกันถึงหรือยัง เกียร์สี่รางวัล B Ball Man อันนี้ก็เกียร์สี่ Snake Man อันนี้คือรางวัลเฮียอะไร อันนี้คืออะไร ช่างแม่ง <laughs> แกะก่อนเลย อยากเห็นอยากเห็นเหมือนกัน อยากเห็นไม่ไหวแล้วอีเทตะเปิดเถิดเทิงเฮ้ยกวนตีน นี่มองกล้องไปด้วยอันนั้นแทนเทมิกะ เห็นปะ อันนั้นแทนแทนนั้นแทนแทนนั้นแทนแทนนั้นแทนของดี โอ้ยอันนี้ฝุ่นเยอะเก็บจนฝุ่นเยอะ ตัวใหญ่ไหม ใหญ่อยู่นะ โอ้ตัวใหญ่มาก อุ้ยไม่มีฐาน ฐานเป็นก้อนเมฆโอ้ตัวโคตรใหญ่อุ้ยสวยมากสวยมากฐานเป็นก้อนเมฆ นี่ดูดิซิกแพค ดูดิ อันนี้เหมือนกันเลยโหโคตรเท่จริงๆเราชอบอันนี้มากเลย ชอบร่างนี้มากเลยชอบร่าง Snake Man มากสวยนะแก สวยนะเนี่ย detail โคตรโคตร จริงๆมี One Piece อีกนะ ทึมทึมทึมแต่ไม่เอา พอแล้ว Godziira เลยดีกว่า อันเนี้ยไปประมูลมาอันนี้ประมูลที่ญี่ปุ่นเรื่องของเรื่องก็คือผมอยากได้มากผมอยากได้มากแล้วมันไม่เข้าไทยก็เลยไปประมูลกลัวไม่ได้ก็เลยประมูลไปสองที่สรุปได้ทั้งสองที่น่าเหลือเลยชนะแม่งสองที่เลยพอส่งมากลับไทยภาษีตรึมเลยเห็นภาษีแล้วหงายท้องเลยภาษีของเล่นนำเข้าไทยคือแพงมากก็ยังไงก็ต้องเอาอยู่แล้วเพราะผมชอบมากเพราะผมชอบ Godziira และเนี่ยเป็น Godziira ที่เป็นเวอร์ชันวิซัตคองก็คือชอบ Godziira เวอร์ชันนี้ที่สุดแหละถ้าภพชาติมีจริงนะผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่าชาติที่แล้วผมเป็นเป็น Godziira เนี่ยแหละ โหมันสวยมากเลยโหชอบว่ะ วู้ อา อา เฮียชอบว่ะแล้วก็อีกตัวตัวนี้ก็ประมูลที่ญี่ปุ่นเหมือนกัน Evangelion เอามาพร้อมกับตัวนี้แหละเสียค่าส่งทีเดียวดีกว่าก็เลยเอาเอวากลับมาด้วย อันนี้คือตัวใหญ่เฮี้ยไม่รู้จะไปไว้ไหนเลยเฮ้ย ดูดิ นี่คาถา ใหญ่กว่า Godziira อีกเสียบ มองเท่งใหญ่เบิ่มไคจูตายเกลี้ยงนี้โหใหญ่เบิ่มอู้ใหญ่มาก โคตรเท่โคตรคุ้มกี่บาทวะเนี่ยลืมไปแล้วเอออย่าพูดถึงราคาวู้ เขาโลก วาย วายสวย โอ้สวยมาก อันนี้มันคือรางวัลอะไรวะเนี่ยลาสวันมะเนี่ย รางวัล A รางวัล A ขนาดเนี้ยมีตัวเดียวแล้วมั้ง โอ้โหสวยเกิน บ้าไปแล้ว ใช่ไหมสองข้างนี้ใช่ไหม บ้าไปแล้ว โอ้ยโคตรไทยโคตรไทยเลยโอ้ยมันเวอร์บัวโอ้โห โอ้กล้องเก็บหมดปะเนี่ย เนี่ยเขาโอ้โห ดูดิ ดูดิ โอ้ตายแล้วโอ้โหตัวเบิ่มเทิม ตัวนี้จ่อยไปเลยปะตัวเท่ากันเลยปะเนี่ย ช่างแม่งแค่นี้แหละขี้เกียจแกะแล้วพอแล้ว เวอร์ว่ะจบแล้ว เขาจบคลิปกันยังไงวะไอ้เหี้ย ไม่รู้เลยเหี้ย <laughs>